มาจ้าพี่ๆ กินยำเรียกลูกค้ากันยำรวมแต่ขวัญว่าหน้าว่าเยียก็ไม่มาแล้วแหละเออคนตกแล้วแล้วค่ะ ได้คืนไม่ตกเราข้าวรบ มาตกวันนี้ ยำ รวมใส่หมูยอใส่หมึกใส่กุ้ง เหมือนจ้างเลยแต่ว่า ก็ยำไม่น้ำใจว่าเจ้า แล้วตัวเองก็กินน้ำพริก บ้านใครคนตกมั่ง อืม มึกแบบ มึกอ่ะ มึกกระดง อืม มึกนี่กรอบ อร่อย ลูกค้ารับกัน อย่าว่าแต่ลูกค้า ลูกค้าก็รับ แต่เขาให้รับก็เห็นบู ถึงเดือนนี้ไม่ได้แบบไม่ได้หยุดยั้งตักเจ้าที่ เหมือนว่า แปลงอีกแปลงกับแค่นี้ตัดไม่ตรงกันแต่ฝนมันไม่ได้ตกนะ มันก็เลยบอกข้าวรอบแค่นี้มันก็อยากตัดแค่นู่นบอกข้าวรอบแค่นู่นมันก็ช่วยฟันแค่นี้อืม เดี๋ยววันนี้นะใครที่ข้าวรอบบอกข้าวไปตัดนู่นแต่ต้วน นี่ลูกค้ามา